มาออกแล้ว ขณะนี้ช็อกโกแลตทันเดอร์เป็นตัวนำ คุณสาวิตรีเป็นตัวที่สองมาเรียที่สาม คมเดชที่สี่ เพชรแตงหนึ่งที่ห้า ต่อไปเป็น แบล็คฮอค ที่โค้งไปสาม คุณสาวิตรีเป็นตัวนำช็อกโกแลตทันเดอร์เป็นตัวที่สองมาเรียที่สามคมเดชที่สี่ เลิฟลี่ซินดี้ที่ห้าต่อไปเป็นเพชรเต็งหนึ่งสตาร์เลต และ ฟอร์ตี้โฟร์ อีกโค้งไปที่ออกทางตรง คุณสาวิตรีเป็นตัวนำคู่กับเลิฟลี่ซินดี้ นี่เลสลี่เป็นแรงทางนอกขึ้นมาเป็นตัวนำแล้วนี่เลสลี่เซนดี้เป็นตัวนำ นี่เลฟลี่เซนดี้เป็นตัวนำคุณสาวิตรีที่สองคมเดชที่สาม นี่ เลฟลี่เซนดี้เป็นตัวนำ คุณสาวิตรีสองโฟร์ตี้โฟร์ที่สาม มาออกแล้ว ขณะนี้ช็อกโกแลตทันเดอร์เป็นตัวนำ คุณสาวิตรีเป็นตัวที่สองมาเรียที่สาม คมเดชที่สี่ เพชรแตงหนึ่งที่ห้า ต่อไปเป็น แบล็คฮอค ที่โค้งบ่ายสาม คุณสาวิตรีเป็นตัวนำช็อกโกแลตทันเดอร์เป็นตัวที่สองมาเรียที่สามคมเดชที่สี่ เลิฟลี่ซินดี้ที่ห้าต่อไปเป็นเพชรเต็งหนึ่งสตาร์เลต และ ฟอร์ตี้โฟร์ อีกโค้งไปที่ออกทางตรง คุณสาวิตรีเป็นตัวนำคู่กับเลิฟลี่ซินดี้ นี่เลสลี่เป็นแรงทางนอกขึ้นมาเป็นตัวนำแล้วนี่เลสลี่ซินดี้เป็นตัวนำ นี่เลิฟลี่ซินดี้เป็นตัวนำคุณสาวิตรีที่สองคมเดชที่สาม นี่เลิฟลี่ซินดี้เป็นตัวนำ คุณสาวิตรีสองโฟร์ตี้โฟร์ที่สาม